ฝูงหงส์จะลงหนอง หงส์ทองจะเป็นกา เสือเผ่นจะเป็นหมา พยัคฆาจะลืมไพล พระฤาษีจะหนีถ้ำ อันหนองน้ำจะแห้งไป ปฐพีจะเป็นไฟ ชลาลัยจะไร้ปลา พระอัคคีไม่มีแสง พระภัยแรงไม่พัดพา ศกุนีเป็นสกุณา กุมาราเป็นกุมารี ครับก็ สวัสดี วันพุธนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ทุกๆชีวิตนะครับต้อง ดำเนินเดินไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจจะรู้ได้ก็คือ เราไม่อาจจะรู้ได้ว่า จะมีพรุ่งนี้สำหรับเรานะครับ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ให้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่สุดก็คือลมหายใจ ต่อลมหายใจนั่นแหละครับ เรียกว่าปัจจุบันธรรม ปัจจุบันขณะ มันนาฬิกานะที่มัน หมุนไปแต่ละวินาทีวิ่งไป วนไปจนกว่าจะ ลานขาดหรือว่าฐานนาฬิกาหมดก็หยุดเดิน ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานะครับ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมีวันสุดท้ายของทุกๆคนนะครับในชีวิตเรา เราไม่รู้ว่า วันนี้อาจจะเป็นวัน แรกนะของวันสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็ได้ อย่าประมาทในวันในเวลาในชีวิต ในคุณธรรมคุณงามความดีต่างๆนะครับ กระแสธรรมะใน ปัจจุบันนี้นะครับ เหมือนบทกลอนที่ผมพูดไว้ ฝูงหงส์จะลงหนอง หงส์ทองจะเป็นกา คือมันจะกลับตาลปัตร พูดถึงความเสื่อมทรุดของ ศาสนบุคคล ก็คือชาวพุทธนะครับ อุบาสกอุบาสิกา ภิกษุนะ ภิกษุณีก็คงจะไม่มีแล้ว เสื่อมทรุดห่างหายจากความ เป็นชาวพุทธมาก เพราะว่าเราไม่ได้เคยเรียนรู้ ไม่ได้เคยศึกษาว่า แก่นแท้ของพุทธธรรม เป็นเช่นไร พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็เป้าหมายของพระพุทธศาสเป้าหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้จำเป็นและสำคัญ เขาเรียกว่า concept ของพุทธศาสนา ชาวพุทธเราก็ ปฏิบัติกันไปตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ถือความเชื่อดั้งเดิม โดยเราไม่ได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนะครับ โดยหลักใหญ่ใจความสำคัญของผู้นำทางพุทธศาสนาก็คือพระภิกษุสงฆ์นะครับ พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้นำศาสนพิธีหรือว่าทำพิธีกรรมต่างๆในทางพุทธศาสนาตามความเชื่อตามความศรัทธา ของชาวพุทธเรานะครับ เมื่อไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก พระวินัย พระสุตตันตะ พระอภิธรรม ก็ย่อมไม่มีทาง ที่จะเรียนรู้เข้าใจ ในแก่นแกนของพระพุทธศาสนาที่จะพาเรา ก้าวพ้น ความไม่รู้คืออวิชชา ก้าวพ้นความกลัว ทุกคนกลัวความตายนะครับ แน่นอนครับ ผมคนหนึ่งก็กลัวเหมือนกัน นะ แต่ก่อนจะตายและหลังตายเนี่ยเราควรจะ เตรียมตัวอย่างไร ฉะนั้นแล้วพุทธธรรม หรือว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมา ถกเถียงมาซักฟอกมาย้อนแย้ง ยกวาทะนะครับ พูดจา หยาบคายนะครับ ด่าไปพูดไป ธรรมะที่มันไม่เป็นประโยชน์เลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ กับการพลัดพราก จากสิ่งของอันเป็นที่รัก ท้ายที่สุดแล้วกิเลสก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิม หลักใหญ่ใจความของพุทธศาสนาเกิดมา เพื่อที่จะเอาชนะ การเกิดนะครับ ชนะการเกิดไม่ได้ชนะการตาย ฉะนั้นแล้วหลักธรรมะที่เราฟัง มันอาจจะโดนใจอาจจะถูกใจ นะครับ พูดไปคำด่าไปคำ เสียงตะโคกโคกห้ากเสียงที่มันไม่น่าฟังนะครับ ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าเองของเราเนี่ย สุขุมลุ่มลึกคัมภีรภาพในการแสดงธรรม เคารพธรรม แม้แต่สามเณรตัวน้อยๆสาธยายธรรมอยู่นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ยัง หยุดฟังนะครับ แสดงความเคารพนะครับ ฉะนั้นเรื่องราวต่าง